สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปพบเจอกับไฮไลท์ดีๆจากพี่ออสนะครับมาพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยครับคุณผู้ชมเคยได้ยินคำพูดที่ว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียวใช่ไหมครับแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับบ้านของเราและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับวิธีการป้องกันอัคคีภัยทำอย่างไรบ้านของเราจะปลอดภัยจากเหตุเพลิงไหม้ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับพันตำรวจเอกพิชัยเกรียงวัฒนศิริผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.ครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนี้ห้องนี้จะเป็นห้องสื่อสารที่ควบคุมการรับแจ้งเหตุต่างๆ
ครับ
ข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็เป็นศูนย์สั่งการ
ครับ ครับ
ไปยังสถานีดับเพลิงต่างๆทั่วกรุงเทพครับ
ถ้าผมพูดถึงสถิติที่ผ่านมาการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในกรุงเทพมหานครเป็นยังไงบ้างครับปีห้าเจ็ดครับ
ในปี ห้าเจ็ด เนี่ยสถิติเพลิงไหม้เนี่ยในบ้านเรือนประชาชนเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง
ครับ
นะครับ อันนี้เฉพาะที่เราได้รับแจ้งนะครับ ในจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้เนี่ยเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ครับ
คำว่าไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเกิดสาเหตุก็จะเกิดจากลักษณะที่ตัวสายไฟเองเสื่อมคุณภาพ
ชำรุด
แตกรายงาน
ครับ
นะครับ เป็นสาเหตุก็อีกอันหนึ่งก็คือเกิดจากที่สะพานไฟ คือตรงชุมสายของไฟที่ที่จะเข้าบ้านที่มีสะพานไฟที่มีฟิวส์ตัดนะครับ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งเกิดจากที่ปลั๊ก
ชำรุด
ที่ปลั๊กชำรุดหรือหลวมหรือหรือไม่ได้คุณภาพนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ต่อมาก็จะเป็นสายพ่วง
ครับ
สายพ่วงซึ่งขนาดอาจจะเล็กเกินไปแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ากินไฟมากเกิน
อืม
และสุดท้ายก็คือตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเอง ซึ่งอาจจะใช้เก่ามานานมาก
ครับ
มีความแตกหักเสียหายอะไรต่างๆ ซึ่งมีโอกาสที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้มาก
ครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์พวกนี้นี่คือเราก็ต้องตรวจเช็คให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา
ถูกต้องครับต้องคอยดูตลอดเวลาว่าสายไฟแตกรายงานไหม
ครับ ครับ
นะครับ มีมดมีหนูมีอะไรมากัดไหมสายไฟนะครับ ขณะเดียวกันมีเขม่าสีดำติดอยู่ตามปลั๊กไฟหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไอ้คำว่าเขม่าสีดำเกิดขึ้นนี่ก็เกิดจากว่าปลั๊กเนี่ยหลวม อาจจะเป็นหลวมจากตัวปลั๊กอาจจะไม่หลวมแต่ว่าปลั๊กที่ขาเสียบปลั๊กเนี่ยอาจจะหลวมทำให้เกิดไฟกระโดดทำให้เกิดเขม่าขึ้น
ครับ
อันนั้นแสดงออกแล้วว่ามีความผิดปกติสามารถที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ได้
ครับถ้ามาที่เรื่องใกล้ตัวนะครับของทุกคนคุณผู้ชมทุกคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้วิธีที่จะทำให้บ้านของเราปลอดภัยจากอัคคีภัยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกก็คือในบ้านเนี่ยต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
นะครับ คือคือโครงสร้างบ้านเนี่ยเราคงต้องว่าไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย วัสดุที่ใช้ก็ควรจะเป็นวัสดุที่ที่ไม่ติดไฟต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ในสิ่งปัจจุบันเนี่ยปัญหาก็คือเกิดจากการใช้ภายในบ้านนะครับบ้านคนส่วนใหญ่ถามบอกว่าเข้าไปเนี่ยไม่ไม่ไม่มีบ้านไหนไม่มีถุงก๊อบแก๊บ
ครับ
ไม่มีบ้านไหนไม่มีกระดาษหนังสือพิมพ์
ครับ
ไม่มีบ้านไหนไม่มีเศษผ้าเศษอะไรต่างๆ
ครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกสารเคมีที่ไวไฟต่างๆนะครับ
ที่ที่จะอยู่ ถูกต้องทุกบ้านจะมีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเชื้อไฟที่ติดไฟได้ง่ายการจุดธูปบนหิ้งพระนะครับหิ้งพระอยู่สูงจุดธูปจุดเทียนวางส่วนใหญ่ที่เกิดไฟไหม้นี่ก็เพราะว่าพอมันตกลงมาแล้วข้างล่างมีถุงกระดาษมีเศษผ้าเศษหนังสือพิมพ์
คือมีเชื้อไฟ
ถูกต้องที่มันลุกทำให้เกิดเปลวไฟขึ้นก็จะลุกลามกลายเป็นเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ได้
ครับ ครับ หลังจากเกิดเพลิงไหม้เนี่ยนะครับ ผมขอแยกเป็นสองส่วน คือถ้าเป็นบ้าน วิธีการปฏิบัติตัวเอง ถ้าเกิดเกิดเพลิงไหม้ในบ้านของเราเบื้องต้นต้องทำยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยถ้าเผื่อทราบว่าเกิดเพลิงไหม้แล้วต้องหาทางหนีออกมาเร็วที่สุด
ครับ
อย่าไปสนใจกับทรัพย์สิน
ครับ อย่าไปเป็นห่วงของอะไรนะ
ครับเพราะหลายครั้งแล้วเนี่ยวิ่งออกมาแล้ว
ครับ กลับเข้าไป
นึกขึ้นมาได้เสียดายทรัพย์สินวิ่งกลับเข้าไปเอาออกมาแต่ครั้งที่สองที่เข้าไปไม่มีโอกาสกลับออกมาแล้วถ้ามีสองคนก็ให้คนหนึ่งเนี่ยโทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้า
ครับ ครับ ครับ
หมายเลขหนึ่งเก้าเก้านี่คือศูนย์วิทยุของเรา
ก็เข้ามาที่นี่เลยห้องที่เรายืนอยู่ตอนนี้
ถูกต้องครับ ให้เรานั่น
ครับ
คือท่านแจ้งก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นท่านลองช่วยเหลือตัวเองดูถ้าท่านมีถังดับเพลิงวิธีการใช้ถังดับเพลิงก็คือเอ่อ ยกถังดับเพลิงออกจากที่นั่นแล้วก็ดึงสลักออกแล้วก็ปลดสายที่อยู่ปลายนั่นชี้ไปที่ ต้นเพลิง
ครับผม
แล้วก็บีบ
ระยะห่างเท่าไหร่ฮะ
ระยะห่างก็แล้วแต่ควรจะอยู่เหนือลมแล้วก็เข้าระยะห่างให้พอแรงดันที่มันจะเข้าถึง
ครับผม
สามถึงห้า เมตรแล้วแต่ที่จะนั่นขึ้นไปแล้วแต่อุปกรณ์ความแรงหลังจากนั้นฉีดแล้วถ้าดับได้
ครับแล้วแต่อุปกรณ์ความแรงครับ
ไม่เป็นไรครับถึงท่านจะแจ้งไปเจ้าที่เราออกรถมาเราไม่ว่ากันเพราะถือว่า
ครับ ครับ
ไฟเกิดขึ้นจริงแล้วท่านสามารถดับได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดการใช้ถังดับเพลิงก็คือไม่ใช่ฉีดไปเฉยๆอาจจะต้องส่าย
อืมครับผม
นะครับบางครั้งบางครั้งถ้าเผื่อเป็นถังดับเพลิงแบบน้ำเนี่ยบางทีก็ต้องดูว่าพื้นที่นั้นมีไฟยังเดินอยู่หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆการส่ายจะทำให้
ครับ
ไฟฟ้าไม่วิ่งเข้าหาตัวเรา
ครับ
นะครับอันนั้นจะเป็นการช่วย
และถ้าเกิดเกิดเหตุเพลิงไหม้ในตึกสูงอาคารสูงวิธีการปฏิบัติตนเบื้องต้นทำยังไงครับ
อาคารสูงในลักษณะว่าถ้าเราได้ยินเสียงกริ่ง
ครับ
อันดับแรกนะครับ หนีออกจากห้องเลยเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในการออกจากตึกก็คือทางหนีไฟ
ครับ
นะครับ ทางอื่นนี่ไม่ใช่ทางเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับนั้นโอกาสแรกเท่าที่ทำได้คือวิ่งออกไปทางหนีไฟแล้วรีบลงมาคนไทยเราจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับเสียงกริ่งไฟไหม้
ครับ
หลายครั้งเสียงกริ่งไฟไหม้กลางคืนตื่นขึ้นมาเอ๊ะมีอะไรไหมก็คอยฟังเสียงดูไม่มีอะไรก็นอนหลับต่อ
ครับ
ผิดกับฝรั่งฝรั่งถ้ากริ่งไฟไหม้เมื่อไหร่จะเกิดเหตุไม่เกิดเหตุเขาลงมาข้างล่างก่อน
เขาพร้อมเลยครับ
เขาต้องลงมาข้างล่างก่อน
ครับผม
นะครับหลังจากตรวจสอบแล้วไม่มีเหตุไม่เป็นไรกลับขึ้นไปนอนต่อได้ครับ
คือเพราะฉะนั้นอย่าประมาทว่าอย่างนั้นเอง
อย่าประมาทเกิดเหตุเนี่ยกริ่งไฟไหม้ในตึกในโดยเฉพาะในอาคารสูงนะครับ
ครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่าภายในห้าทีไฟมันลุกลามเร็วมากถ้าท่านไม่สามารถผ่านชั้นที่ไฟไหม้ลงมาได้
ครับ
โอกาสที่ฉันจะต้องติดค้างอยู่ข้างบนแล้วก็ถูกไฟคลอกตายนี่มีสูงมาก
ครับผม
ต้องรีบดำเนินการต้องรีบหนีออกตึกให้เร็วที่สุด
ครับลงมาให้เร็วที่สุด ผอ.ครับปิดท้ายนะครับ ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับ ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ยังไงบ้างครับ
ครับหลังจากประสบเหตุเพลิงไหม้เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ทางเขตเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนเนี่ยลงทะเบียน
ครับ
รับแจ้งว่าบุคคลผู้นี้ประสบเหตุเพลิงไหม้จริงหรือเปล่าสิ่งที่เราช่วยเหลืออันดับแรกก็คือเราจะช่วยมีถุงยังชีพให้ซึ่งในถุงยังชีพจะอาจจะมีเสื้อผ้าจะมีเสื้อผ้ามี
ครับ มียา มีอะไรครับผม
ของใช้มีอะไร
ที่จำเป็น
ชั่ว ชั่วคราว
ครับ
อันที่สองก็คือเราจะช่วยลักษณะของเงินช่วยค่าเช่าบ้าน
ครับ
นะครับประมาณ สามพัน บาทนะครับประมาณให้ช่วยเข้าบ้านสักสอง สองเดือนนะครับอันที่สามถ้าเผื่อเขาเพลิงไหม้แล้วเนี่ยอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพเช่นหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเสียไปเราก็จะช่วยทดแทนให้ตามจริงแต่ไม่เกิน
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันที่สี่เราก็จะไปช่วยในลักษณะของเอ่อการซ่อมแซมบ้านถ้ากรณีไม่ไม่ไม่หมดทั้งหลัง
อืม ครับผม
การซ่อมแซมบ้านนี่ก็อาจจะช่วยบางส่วนตามเป็นจริงแต่ไม่เกินอาจจะไม่เกิน
อืม
สามหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าจะว่าความเสียหายเท่าไหร่ครับ
ครับผม แล้วแต่กรณีครับผม ครับ
อันนี้เราจะช่วยเหลือขณะเดียวกันหลังจากนั้นก็จะมีพวกมูลนิธิต่างๆเขาก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งอะไรต่างๆมาช่วยเหลือ
ครับ หน่วยงานอื่นๆที่เข้าไปช่วยกัน
ครับจากสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้น้ำใจจากคนไทยเยอะแยะครับ
ครับผม ครับ แหม วันนี้นะครับได้คุยกับผอ.แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคือคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากที่เราเกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างที่ท่านผอ.พูดไปไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่ายังมีหน่วยงานนะครับที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราทุกคนต้องช่วยตัวเอง แล้วก็ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากเหตุเพลิงไหม้นะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ช่วงนี้อากาศในบ้านเราก็ยังคงเย็นอยู่นะครับ และอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วครับสำหรับใครที่จุดธูปจุดเทียนไหว้เจ้าก็อย่าลืมที่จะดับธูปเทียนก่อนจะเข้านอน หรือก่อนจะออกจากบ้านนะครับ และที่สำคัญต้องไม่เก็บวัตถุไวไฟไว้ในบ้านของเรา วันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ คุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับเรื่องราวไฮไลท์จากพี่อ๊อกันต่อเลยครับ